สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับไฟทั่วประเทศไทยนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับ เพิ่มรถไฟท่องเที่ยวเป็น สี่ร้อย ทริปต่อปีใช้โมเดลเครื่องบิน สี่ วันต่อสัปดาห์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสุรพงษ์เสนอนายกแก้กฎดื่มได้ เสิร์ฟเมนูซิกเนเจอร์ข้าวผัดรถไฟไก่ย่างบางตาล ยังให้พ่วงบริษัททัวร์ให้อยู่ตัวก่อนยันราคาตั๋วไม่แพงนะครับก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับ นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าการให้บริการขบวนท่องเที่ยวในรูปแบบขบวนรถพิเศษนำเที่ยวของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับขอขอบคุณข่าวสารจากเพจนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์นะครับ ปัจจุบันจัดให้บริการเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์สัปดาห์ละสองวันด้วยขบวนรถไฟขิหะหนึ่งแปดสามมีทั้งเช้าไปเย็นกลับวันเดย์ทริปและพักค้างคืนรวมประมาณเจ็ดสิบทริปต่อปีภายในปี สองห้าหกเจ็ด รฟท.มีแผนขยายบริการเพิ่มขึ้นในวันธรรมดารวมเป็นสัปดาห์ละสี่วันและเพิ่มขบวนรถไฟพิเศษท่องเที่ยว เอส อาร์ ที Royal Blossom เข้ามาให้บริการด้วยจะส่งผลให้มีขบวนรถไฟพิเศษนำเที่ยวบริการรวมประมาณ สี่ร้อย ทริปต่อปีในอนาคตจะผลักดันให้เป็น เจ็ดร้อย ทริปต่อปีนะครับรฟท.อยู่ระหว่างพิจารณานำอาหารที่มีชื่อเสียงตามแนวรถไฟรวมถึงของดีวิถีริมรางขึ้นมาจำหน่ายบนขบวนรถไฟท่องเที่ยวอาทิข้าวผัดรถไฟห่อหมกวังพงไก่ย่างบางตาลและอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลิน ลักษณะเดียวกับการให้บริการของสายการบิน กำลังพิจารณารูปแบบและแนวทางอาทิ เลือกสั่งอาหารต่างๆได้เองล่วงหน้า พร้อมจองตั๋วโดยสาร หรือจะนำมาจำหน่ายบนตู้เสบียงเพิ่มเติมเป็นต้นนะครับ เพื่อยกระดับการให้บริการตลอดจน ยกระดับภาพลักษณ์ของรฟท.สอดคล้องรับนโยบายของภาครัฐ กระตุ้นการท่องเที่ยวและยังถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้ รฟท.ยังมีแนวคิดเปิดจำหน่ายและให้สามารถบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนขบวนรถไฟท่องเที่ยวได้ รฟท.ทำหนังสือเสนอสำนักนายกรัฐมนตรีแล้ว เพื่อให้พิจารณาแก้ไขประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดสถานที่หรือบริเวณห้ามขาย โดยบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถไฟ ปีพ.ศ. สองห้าห้าแปด ในการยกเว้นบังคับใช้ประกาศกับขบวนรถไฟท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากประกาศฉบับนี้ระบุว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดขายหรือบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณสถานีรถไฟหรือในขบวนรถไฟที่อยู่บนทางรถไฟ โดยขบวนโดยสารอื่นๆยังให้ประกาศบังคับใช้ตามปกติ ได้กำชับรฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทยว่าการเปิดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนขบวนรถไฟท่องเที่ยวต้องให้ความสำคัญสูงสุดในการควบคุมดูแลความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารด้วย ผู้สื่อข่าวสอบถามว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่รฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเปิดจำหน่ายตั๋วขบวนท่องเที่ยวแบบเดินทางเองไม่ต้องซื้อตั๋วรวมทัวร์เหมือนในปัจจุบันตามกระแสเรียกร้องของประชาชนบางส่วนนะครับ นายสุรพงษ์กล่าวว่าขบวนรถไฟท่องเที่ยวเพิ่งเริ่มเปิดบริการมาไม่นานในระยะแรกนี้ขอให้ดำเนินงานในลักษณะนี้ไปได้ก่อนเมื่ออยู่ตัวสักพักจะมีนโยบายให้ปรับเพิ่มทางเลือกการซื้อตั๋วขบวนท่องเที่ยวแบบไม่เป็นทัวร์เพื่อให้ผู้โดยสารเดินทางเองได้นะครับ ส่วนเรื่องราคาขบวนรถท่องเที่ยวที่มีบางส่วนมองว่าอาจจะแพงเกินไปหรือไม่ตนมองว่าควรจะดูรายละเอียดของราคาที่ซื้อด้วยว่าประกอบด้วยอะไรบ้างและเดินทางไปเส้นทางไหนบ้าง วันเดย์ทริปหรือค้างคืนมีอาหารมีที่พักรวมด้วยหรือไม่ ได้กำชับรฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วว่าการคิดราคาต้องทำให้ผู้โดยสารได้ความคุ้มค่าและมีราคาไม่แพงจนเกินไป ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์รายงานว่าการให้บริการขบวนรถท่องเที่ยวของรฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทยในปัจจุบันมีให้บริการหลากหลายเส้นทางโดยขบวนรถไฟคิหะหนึ่งแปดสามอาทิเส้นทางกาญจนบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยาลพบุรี ปราจีนบุรีและสุพรรณบุรี มีทั้งแบบวันเดย์ทริปและแบบค้างคืน รวมทั้งแบบเหมาขบวนนอกจากนี้ยังมีบริการแบบขบวนรถไฟพิเศษโดยสาร อาทิขบวนที่ เก้าศูนย์เก้าทับเก้าหนึ่งศูนย์ เส้นทางกรุงเทพถึงน้ำตก น้ำตกถึงกรุงเทพ และขบวนรถไฟพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งหนึ่งทับเก้าหนึ่งสอง กรุงเทพถึงสวนสนประดิพัทธ์ถึงกรุงเทพ แบบเช้าไปเย็นกลับทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีขบวนการท่องเที่ยว ว่าจะให้เพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อย ทริปต่อปีนะครับ จาก เจ็ดสิบ ทริปต่อปีนะครับ และก็จะเป็น เจ็ดร้อย ทริปต่อปีนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับ การ ดื่มสุราหรือดื่มแอลกอฮอล์ในขบวนรถไฟท่องเที่ยวนะครับ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มกินได้นะครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่สรุปนะครับ อยู่ที่ว่ากำลังส่งเอกสารถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อให้พิจารณาแก้ไขกฎหมาย ในการดื่มสุราบนรถไฟหรือสถานีรถไฟได้นะครับ เฉพาะขบวนรถไฟท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชม อันนี้แจ้งให้ท่านผู้ชมเข้าใจก่อนนะครับ นี่ก็เป็น รถไฟนะครับที่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมได้เป็นการบริจาคมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็คือรถไฟคิหะหนึ่งแปดสามนะครับ ชื่อรถไฟนะครับ นี่ก็เป็นขบวนรถไฟขบวนตู้นะครับท่านผู้ชม โรยัลบรอดซึมนะครับ เป็นชื่อของตู้ขบวนนะครับ อันนี้เป็นภายในที่นั่งของ ขบวนตู้นะครับท่านผู้ชม เป็นขบวนตู้สีแดงเมื่อกี้นะครับ เป็นโรยัลบรอดซึมนะครับ ออกเสียงไม่ค่อยเก่งนะครับ เนื่องจากพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยชัดอยู่แล้วนะครับ ภาษาไทยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ท่านผู้ชม ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นขบวนอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นการขบวนที่จะนำมาท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมนำมาลากตู้ท่องเที่ยวให้กับท่านผู้ชมได้ เดินทางท่องเที่ยวนะครับ ใครที่สนใจก็ไปจองตั๋วหรือจองตั๋วออนไลน์ได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เอส อาร์ ที Blossom เช่นกันนะครับ ขิหะหนึ่งแปดสามขีดสองหนึ่งห้านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็คลิปนี้นะครับช่อง Kowitchanel ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเราจะไปพูดถึงข่าวสารอะไรฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ